เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จัดงานกิจกรรมเปิดตัวนิทรรศการนะคะ สืบสร้างสุขภารกิจพิชิตสุขภาวะ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างสมดุลเพื่อสุขภาวะอย่างยั่งยืน นำโดยนายแพทย์วีรพันธ์สุพรรณชัยมาศ รองประธานกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมด้วยดร.สุปรีดาอดุลยานนท์นะคะ ผู้จัดการกองทุน สสส และนางเบญจมาภรณ์ ลิมปิษเฐียร ผู้ช่วยผู้จัดการกองทุน สสส และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส ณ ชั้นหนึ่ง อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ สสส เขตสาทรกรุงเทพ
นิทรรศการสืบสร้างสุขก็เป็นนิทรรศการใหม่ของสสนะครับในอาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะของสส หลายท่านคงเห็นกิจกรรมสสอยู่ทั่วประเทศกับภาคีที่หลากหลายมากแต่ในบ้านเราเองเนี่ยเราก็มีศูนย์แห่งนี้แหละครับซึ่งจริงๆพื้นที่ที่เป็นสำนักงานเนี่ยจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามชื่อคือเป็นศูนย์ที่เรียนรู้นะครับซึ่งประกอบด้วยนิทรรศการถาวรนิทรรศการหมุนเวียนแล้วก็กิจกรรมที่หลากหลายเลยนะครับในส่วนนิทรรศการถาวรเนี่ยเราก็ตั้งมาตั้งแต่ตอน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยปีนี้ก็เป็นถึงเวลาที่เราจะปรับปรุงใหญ่นะครับหัวใจของการปรับเที่ยวนี้ก็คือการที่ขยับกลุ่มเป้าหมายมาที่เด็กและเยาวชนให้ชัดเจนขึ้นเพราะว่าใน แปด ปีแรกเนี่ยชัดเจนว่านี่คือกลุ่มผู้สนใจหลักผู้มาใช้บริการหลักของเรานะครับเราก็มา เน้นตรงนี้ให้มากขึ้นแล้วก็ พยายามให้เนื้อหาไม่ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับสัมผัสได้ชัดเจนช่วยการคิดวิเคราะห์แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์นะครับมี interaction ของคนเรียนกับสิ่งที่จะเรียนรู้ด้วยนะครับเราหวังว่าทั้งหมดเนี่ยจะกระตุ้นการเรียนรู้นะครับจากเนื้อหาพื้นฐานนะครับซึ่งก็ปรับมาหาเนื้อหาของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ซึ่งก็เป็นโรคสำคัญ สาเหตุหลักเลยของคนไทยในตอนนี้นะครับ ส่วนนี้เองเราคิดว่าก็จะเป็นฐานความรู้ของเยาวชนซึ่งเราไม่คิดว่าตัว สารอย่างเดียวแต่ตัวเรื่องของ ความน่าสนใจความสนุกสนานเนี่ยจะกระตุ้นการเรียนรู้ของเขาให้เรียนรู้เรื่องสุขภาวะ ต่อยอดต่อไปเรื่อยๆครับ เราหวังว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับจะได้ รับสารแบบ แบบ มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเข้าไปหาคำตอบของคำถามสำคัญแล้วก็อย่างที่ว่าครับเพราะ ความสนใจอยากเรียนรู้เรื่องสุขภาพให้มากยิ่งขึ้นต่อไป ดูที่เว็บไซต์ของสสได้นะครับแล้วก็ ในรายละเอียดนี้เองแล้วก็หรือว่าถ้าใน โรงเรียนหรือองค์กรกลุ่มหมู่คณะประสานงานมาได้นะครับที่จะเข้ามาชมนิทรรศการนี้ครับในบ้านของสสนะครับหลายท่านเองอาจจะพบปะสสงานสสอยู่ในที่ต่างๆทั่วประเทศเลย บางท่านอาจจะแวะมาที่บ้านเราซึ่งจะเรียกว่าเป็นโชว์รูมก็ได้นะครับเรามีโชว์รูมของ กิจกรรมกิจการต่างๆเลยที่เราทำอยู่เนี่ยเราดึงเอาเรื่องเด่นๆมาแสดงที่นี่ด้วยมาจัดกิจกรรมเพิ่มเติมที่นี่มาต่อยอดกันที่นี่นะครับ แล้วก็หวังว่านอกจากเด็กเยาวชนกลุ่มนี้แล้วเนี่ยกลุ่มอื่นๆถ้าลองติดตามความเคลื่อนไหวดูเนี่ยเราก็อยากชวนเข้ามาร่วมในส่วนเรียนรู้สุขภาพสสต่อไปครับ
วันนี้นะคะทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมี
สืบด้วยครับ
สืบด้วยค่ะ อาร์ตี้ชอบมากๆเลย เพราะว่าได้ตอบคำถามแล้วก็จะมีเบาะแสให้ดูในแต่ละในแต่ละห้องค่ะ ก็จะมีหลาย ๆ คดีไป แต่ละคดีก็จะแตกต่างกันไปค่ะ สนุกมากๆค่ะ อืมฐานไหนคะปาร์ตี้ที่ไปสืบเมื่อกี้
ฐานหนึ่งกับฐานสองนะครับ
อ๋อฐานฐานฐานหนึ่งเป็นอะไร
ฐานหนึ่งกับ กับฐานสุดท้าย
อ๋อฐานหนึ่งมันเป็นเอ่อเป็นเกี่ยวกับโซเชียลค่ะ ก็คือต้องใช้โซเชียลอย่างระมัดระวัง อันนี้ก็จะสอนไปด้วยค่ะ แล้วก็อันที่สองใช่ไหมคะบัตตี้ อันที่สองเอ่อน่าจะเป็น
ไม่ใช่นะที่ชอบอันสุดท้าย
อ๋อ ขอโทษค่ะ อันแรกกับอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็คือเป็นการกินเค็ม กินหวาน กินมันนะคะ ก็เป็นสาเหตุให้เขาหายตัวไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสอนด้วยว่า เอ่ออย่ากินเค็มมันหรือหวานมากเกินไปค่ะ อาร์ตี้ชอบอันนี้ส่วนน้องอินเตอร์เหรอคะ น้องอินเตอร์ก็ชอบอันสุดท้ายเหมือนกัน เกี่ยวกับสอนเรื่องเอ่ออย่ากินมันกินหวาน กินเค็มมากเกินไปค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมชมนิทรรศการสืบสร้างสุข สามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าเยี่ยมชมได้ที่ Facebook Fanpage ของสุขทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า วิถี New Normal อย่างเคร่งครัดกันนะคะ